ค่ะ สวัสดีค่ะ Q Channel นะคะ วันนี้ Q Channel อยู่จังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้นะคะ Q Channel จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมตลาดนัดนะคะ ของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์นะคะ ตลาดนัดที่มหาลัยศิลปากรเนี่ยจะมีทุกวันพุธนะคะ ช่วงระหว่างเวลาก็คือเริ่มตั้งแต่ สิบโมง แล้วถึงบ่ายสองอะค่ะ สินค้า มากมายเลยค่ะ ของกินของใช้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ราคานี้ เป็นราคาของนักศึกษาค่ะ แล้วก็มีบุคคลภายนอกเนี่ยเข้ามาจับ จ่ายใช้สอยกันเยอะมากนะคะ ตรงบริเวณที่ Q Channel อยู่นี่ก็คือเป็นบริเวณลานจอดรถนะคะ ที่จะเดินเข้าไปทางตลาดนัด สังเกตว่าช่วงนี้เอ่อเวลาเนี้ยคือ เที่ยงนะคะ รถก็จะจอดเต็มเลย ที่จอดรถก็ แทบจะไม่มีที่จอดแล้วนะคะ ตอนนี้ เนี่ยค่ะ บริเวณลานจอดรถ จอดรถได้เป็นพันๆคันเลยนะคะ ข้างใน ค่ะ ตรงนี้ก็คือบริเวณลานจอดรถนะคะ ให้เพื่อนๆได้ ได้ เห็นนะคะ มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขต วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์เนี่ยร่มรื่นนะคะ แล้วก็ สถานที่เนี่ยกว้างขวางมากนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นฝนตกเกือบทุกวันก็จะแฉะนิดนึง แต่ว่า ก็เดินได้อยู่นะคะ นี่ค่ะ ทางนี้ก็เป็นทางไปตลาดนัดไปได้สักหลายทางค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้าง นี่ก็เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะคะ ที่เข้าสู่ตลาดนัดศิลปากรนะคะ อ่ามุมนี้ก็จะเป็นขายพวกเสื้อผ้านะคะ มีหลายมุมนะคะ หลายซอยค่ะ ริมนี้ก็เป็นพวกเสื้อผ้า เสื้อผ้าวัยรุ่น เดี๋ยวเราไปดูเป็นโซนๆแล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของใช้ นะคะ นี่ก็เป็นขายเสื้อผ้า เสื้อผ้านี่ราคาไม่แพงนะคะ ถูก เต็มที่ก็ประมาณสองร้อย ร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นักศึกษาเยอะมากนะคะ นักศึกษาศิลปากรแล้วก็บุคคลภายนอกเข้ามาช้อปปิ้งได้นะคะ ตรงนี้ บริเวณด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นมุมโซนของกินนะคะ แล้วตรงไปก็จะเป็นของใช้พวกเสื้อผ้านะคะตรงนี้เดี๋ยวเราดูซ้ายมือก่อน ว่ามีอะไรขายบ้าง นี่ก็เป็นพวกขนม ขนมขบเคี้ยว กาแฟ อันนี้ก็จะเป็นมันย่าง เป็นขนมจีบที่เป็นไส้วังหลัง หน้าตา นี่เป็นอะไรขนมครกค่ะ นี่ขนมปังแก้วนะคะ
แวะชิมดูก่อนได้เลยนะจ๊ะ
มุมของกินเหมือนเดิมนะคะ มุมของกินนี่จะเยอะมากเป็นร้อยร้อยพันพันล้านเลย นี่เป็นน้ำค่ะ อันนี้ขายดีมากเลยค่ะ หมูทอด ไส้ทอด แล้วก็ เอ็นหมูทอดนะคะ มีข้าวเหนียว ร้านนี้ขายดี
ต้องกินเลย
นี่ยำไก่แซ่บค่ะ โอ้โห อันนี้ที่นัดศิลปากรนี่จะรวมพล อาหารชื่อดังในนครปฐมทั้งนั้นนะคะ นี่โดนัทนี่อร่อยมากเลย cutechanel ชอบกิน นี่ขายดีค่ะก๋วยเตี๋ยวลุยสวน ทำกันให้เห็นเห็นเลย คนรอเข้าคิวซื้อเต็มเลย ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ใส่จานนั่งในเลยค่ะ
อืม อืมไก่ทอด ร้านนี้ก็ขายดีค่ะไก่ทอด อืม ไก่ทอดกระทะร้อน อร่อยมากเลยค่ะ cutechanel เคยกินแล้ว นี่ต้มยำกุ้ง ร้านนี้ก็อร่อยอะคนรอเยอะมากเลย อืม ใช้กุ้งตัวใหญ่ คนรอคิวเยอะมาก
ทอดไข่กระทะจ้า
ผัดไทยตลาดน้ำลำพญาก็มานะคะ
ผัดไทยแล้วกัน เออเป็นไง
นี่ก็หมูทอดค่ะ ลูกชิ้นระเบิด หมูปิ้งขายดีที่สุด อันนี้ค่ะซาลาเปา นมสด สตรอเบอรี่ค่ะหน้าสตรอเบอรี่เด็กๆก็ชอบกิน อันนี้ก็เป็นพวกของใช้ค่ะ เสื้อผ้ากระเป๋า น้ำหอมอะไรพวกนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกัน นี่ค่ะทีนี้ก็ข้าวซอย กาแฟโบราณก็มีเฉาก๊วย เนี่ยน่ากินไหมคะ ตาน่ารัก มีส้มปั่นค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น มุมเสื้อผ้าหมดเลยนะคะ ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ จะเป็นเสื้อผ้า
ไม่ใช่กูถามกูคุยกับเฟิร์นเขาไม่ได้ยกเกิดมึงอะไร นี่นาฬิกา
ให้ดูให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะคะ ถ้าดูหมดทุกร้าน คงเดินเป็นชั่วโมง